มีแต่เรื่อง ดีจ้าพวกเธอ วันนี้เจเจมีหนังไทยที่เต็มไปด้วยเรื่องราวระทึกขวัญ ผลงานของผู้กำกับมือเก๋าปรัชญาปิ่นแก้วมาชวนพวกเธอไปดูกันจ้า เป็นเรื่องราวของความรักความผูกพันของสองสาวพี่น้อง วีนากับโมรา เมื่อโมราน้องสาวผู้สืบสายเลือดกระสืออายุครบ 16 ปี เธอเนี่ยก็เริ่มรู้สึกถึงความผิดปกติของร่างกายตัวเอง การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้นะทำให้โมราเป็นที่ต้องการของราตรีนางพญากระสือที่รอวันแก้แค้นจากเรื่องราวที่ฝังลึกในอดีตทำให้วีนาพี่สาวผู้เสียสละต้องละทิ้งความฝันต่างๆมาฝึกฝนวิชาอาคมเพื่อปกป้องน้องสาวผู้อ่อนแอให้รอดพ้นจากเงื้อมมือของราตรีศัตรูที่หมายจะเอาชีวิตของน้องสาวเธอไป เรื่องราวการต่อสู้กับชะตากรรมที่พวกเธอไม่สามารถเลือกได้จะเป็นยังไงไปติดตามชมกันนะจ๊ะในกระสือสยาม วันอังคารที่ 4 กรกฎาคมเวลา 4 ทุ่ม 50 นาทีทางช่อง True Thai Film ช่อง 137 และ 236 วันนี้เจเจไปแล้วนะ บ๊ายบาย